ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจว่า ธรรมะไม่ได้อยู่แค่ตอนนั่งสมาธิ แต่แทรกอยู่ในทุกขณะของชีวิต ไม่ว่าเวลาโกรธก็เห็นความโกรธเกิดดับ เวลาเดินก็เห็นร่างกายเคลื่อนไหวเอง มันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ นั่นแหละคือไตรลักษณ์ในชีวิตจริง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ผู้ใดเห็นไตรลักษณ์ในสิ่งทั้งปวง ผู้นั้นเห็นธรรม และผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ก็หมายความว่า ไม่จำเป็นต้องแยกธรรมะออกจากชีวิต เพราะชีวิตทั้งชีวิตก็คือธรรมะที่กำลังปรากฏอยู่
โห ผมเข้าใจผิดไปนานเลย ก่อนหน้านี้ผมคิดว่าการเห็นไตรลักษณ์ต้องอยู่ในสมาธิเท่านั้น แต่ตอนนี้แค่หงุดหงิดแล้วเห็นมันดับไป หรือเห็นรอยยิ้มของใครแล้วมันหายไป ก็ชัดเลยครับว่าไม่มีอะไรเที่ยงเลยจริง
นั่นแหละค่ะ ที่เรียกว่าการภาวนาจนกลายเป็นธรรมชาติ ไตรลักษณ์อยู่ในทุกที่ ในเสียงหัวเราะคำพูด อารมณ์ ทุกกิจกรรมในชีวิต มีครั้งหนึ่งพระอานนท์ถามว่า ภาวนาในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า หากเห็นการเกิดดับแม้ขนาดล้างบาตรก็ได้ชื่อว่าภาวนาแล้ว
ๆ สาธุครับ แปลว่าการเห็นธรรมก็ไม่ต้องรอเวลาหรือสถานที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่วัดเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรามีสติรู้ทันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ แค่รู้ทันตรงนี้ แม้ตอนนั่ง เดินขึ้นบันได หรือพูดคุยกับใคร ก็เห็นไตรลักษณ์ได้ทั้งหมด
งั้นผมก็ไม่ต้องไปจัดการอารมณ์อะไรเลย แค่เห็นมันเกิด แล้วดับของมันเอง แค่นี้เป็นการภาวนาแล้ว
ใช่ค่ะ เมื่อเห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตน ใจก็จะวางเองโดยไม่ต้องพยายาม นี่คือปัญญาที่ซึมเข้าไปในชีวิตประจำวัน และเมื่อปัญญาเกิดขึ้น จิตจะเป็นกลางจริงๆ ไม่เข้าไปยึดแม้ในความสงบ ไม่หลงแม้ในธรรมะ เหลือเพียงความว่างจากผู้รู้ ผู้เห็น ผู้ภาวนา
งั้นตอนต่อไป ผมอยากคุยเรื่องความสงบ ความว่าง และการหลุดพ้น เพราะตอนนี้เริ่มรู้สึกถึงความว่างบางอย่าง แต่ยังไม่เข้าใจนัก
ดีมากค่ะ ตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่า ความสงบต่างจากความว่างอย่างไร และความว่างต่างจากการหลุดพ้นแค่ไหน วันนี้เราไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ